สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AvaaLes วันนี้จะมา Deep Talk Yuri เจาะลึกทุกอารมณ์ ทุกฉากทุกกระแสของซีรีส์ รักสุดท้าย My Safe Zone เราจะมาส่องสปอย Comment จากแฟนๆ หลังดูตอนที่ 1 จบลงไปหมาดๆ บอกเลยว่า Comment เดือดมาก แฟนๆ กรี๊ดสลบ บางคนก็สติแตก วันนี้เราจะพาไปดูว่า ชาวเรือเขาคิดเห็นยังไงกับแต่ละฉาก พร้อมวิเคราะห์เจาะลึกความสัมพันธ์ของลินกับเจน อย่ารอช้า ใครที่ดูจบแล้วยัง move on ไม่ได้ หรือใครที่ยังไม่ดู แต่โดนสปอยจนอยากรู้ ต้องอยู่กับเราให้จบนะ ไปเริ่มกันเลย ที่นิวยอร์ก ลิน ช่างภาพสาวสุดปัง ที่ไปใช้ชีวิตสวยๆ พอเลิกงานเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่ลินเจอคือ เกต แฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานด้วยกำลังมีชู้ ที่พีคกว่าคือ ชู้คนนั้นเป็นรุ่นน้องที่ทำงานของลินเอง ลินไม่ทนค่ะ ตัดสินใจเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับเกตตรงๆ แล้วไล่ออกจากชีวิต เจ็บแต่จบ ตัดภาพมาที่ประเทศไทย เจนกำลังทำหน้าที่หลานสาว เอาแกงเขียวหวานไปให้นาอ้อมข้างบ้านตามคำสั่งป้า กดกริ่งแล้วก็ไม่มีนาอ้อมออกมา เจนเลยถือวิสาสะเดินเข้ามาในบ้าน แต่ก็ยังไม่เจอนา สายตาเจนเหลือบไปเห็นห้องนอนเพื่อนสนิทที่หายหน้าไปนานอย่างลิน ภาพความหลังสมัยเรียนก็ย้อนกลับมาทันที ลิน อวดเจนว่ามีรุ่นพี่ส่งเพลงมาให้ แต่เจนกลับบอกว่า คนนี้ไม่เหมาะกับลินหรอกนะทำเอาลินช็อต feel ไปเลย จู่ๆเสียงน้ำในห้องน้ำก็ดังขึ้น ลินเดินออกมาปรากฏตัวตรงหน้าเจนแบบไม่ทันตั้งตัว นี่มันภาพฝันหรือเรื่องจริงเนี่ย ทั้งคู่สบตากันเนิ่นนาน เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง มีแค่ความรู้สึกคิดถึง และความรู้สึกบางอย่างที่อัดอั้นมานาน แผ่ซ่านผ่านสายตาที่ประสานกัน ภาพความหลังตัดกลับไปตอนวัยเรียน ลินถือเสื้อนักเรียนที่เพื่อนๆเขียนความในใจให้กันจนเต็มตัว เธอชี้ไปที่หน้าอกข้างซ้ายที่ยังว่างเปล่า บอกว่าตรงนี้เว้นไว้ให้เจนโดยเฉพาะ เจนรับไปบอกจะรีบเขียนแล้วเอามาคืน แต่พอเจนเอาเสื้อมาคืน ลินก็จากไปเรียนอเมริกาซะแล้ว โดยไม่มีแม้แต่คำลา เจนกลับมาร้องไห้กำเสื้อนักเรียนของลินไว้ในมือ ข้อความที่เธอเขียนไว้บนเสื้อตรงหน้าอกข้างซ้ายคือ เจนรักลินได้ไหม โอ้ยเจ็บปวดแทน เจนเดินออกมาจากบ้านลินแบบไม่พูดอะไร ส่วนลินก็ทำหน้าสำนึกผิดสุดๆ ลินวิ่งตามมาง้อถามเจนว่าไม่ดีใจหรอที่ลินกลับมา
ทำไมต้องดีใจ
เจนตอบกลับด้วยน้ำเสียงน้อยใจเต็มพิกัด ลินบอกว่าคิดถึงเจน แต่เจนตอบกลับด้วยความจริงที่เจ็บปวดกว่าคือ ลินหายไปเลย 8 ปี ไม่เคยติดต่อมาสักช่องทาง ฉันไม่รับความเป็นเพื่อนจากลินแล้ว ลินเดินกลับบ้าน เสียใจที่เจนไม่สนใจ จู่ๆพรายเพื่อนเก่าที่ดูจะสนใจลินอยู่ไม่น้อย ก็โทรมานัดเจอกัน พายเล่าถึงร้านอาหารร้านหนึ่งที่จองยากมาก เจ้าของร้านในรูปนั่นหรอ ก็คือเจนไง คืนนั้นเจนกระวนกระวายใจ ออกมาดูว่าทำไมลินยังไม่กลับบ้านสักที และรถของลินก็ขับมาเกือบชนเจน ลินพยายามจะช่วย แต่เจนไม่ยอมรับความช่วยเหลือ ไล่ให้ลินกลับไปอเมริกาซะ เจนไม่รู้เลยว่า ลินเพิ่งเสียทั้งแฟนและงานที่นั่นมา เธอถึงได้กลับมาพร้อมหัวใจที่บอบช้ำขนาดนี้ เช้าต่อมาลินพยายามโทรจองโต๊ะร้านเจนผ่านป้า แต่เจนไม่ยอมคุยด้วย เพราะบ้านอยู่ติดกัน ลินเลยเดินบุกมาถึงในครัว แต่ก็เกิดอุบัติเหตุจนได้ เจนทำน้ำร้อนลวกขาของลินเข้าอย่างจัง ความห่วงใยพุ่งพล่าน เจนรีบขอโทษ พามานั่งทายาให้ ถามว่าเจ็บไหม ลินกับสายตาอ่อนโยน พูดออกไปว่า หายแล้ว แล้วเจนหายโกรธลินได้หรือยัง เจนเงยหน้าสบตากว่าจะได้สติก็รีบตอบไปว่า
ยัง
แล้วเดินหนีออกมานอกบ้าน ลินยังไม่ยอมแพ้ ทวงเรื่องจองโต๊ะ บอกว่ามีคนสำคัญอยากมากิน เจนเข้าใจผิดคิดว่าเกตแฟนของลิน
คำพูดนี้จี้ใจดำลินที่เพิ่งโดนหักหลังมา
คราวนี้ลินเดินหนีเจนบ้าง บอกว่าไม่อยากจองแล้ว
เจนคว้าแขนลินไว้
แต่ลินสะบัดออกจนเจนเสียหลักล้มลงกับพื้น เจนเห็นน้ำตาของลินจึงถามเรื่องเกต แล้วได้รู้ความจริงว่าลินเลิกกับแฟนแล้ว งานแต่งก็ล่มด้วย ระหว่างที่ลินกำลังร้องไห้เสียใจสุดๆ เจนกลับเผลอยิ้มออกมา ลินเห็นเข้าก็นึกว่าเจนสะใจ เจนรีบปฏิเสธ บอกว่าใครจะไปสะใจที่คนเลิกกัน แล้วเธอก็โอบกอดลินปลอบใจ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว หลังอาบน้ำลินดูหนาวหนาวๆเจนก็เอาไดร์เป่าผมมาอังมือลินให้อุ่น เจนถามดีขึ้นไหม ลินยิ้มพยักหน้า เจนก็ไล่ให้กลับบ้านไปซะ
ลินยังงอแงขออยู่ต่ออีกนิด
แล้วเอียงคอไปซบไหล่เจน บอกว่าไม่อยากกลับไปอยู่บ้านคนเดียว ลินยังตอแยเรื่องจองโต๊ะต่อ เจนเลยลุกพรวดขึ้น ปล่อยให้ลินที่ซบไหล่ล้มลงไปกองกับหมอน เจนถามว่าไม่มีแฟนแล้วจะไปกินกับใคร
ลินบอกว่านางแบบ
เจนอารมณ์เสียทันที เพิ่งเลิกจะไปมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ลินทำหน้าทะเล้น
อธิบายว่านางแบบคนนั้นคือเพื่อน เธอจะจองให้เพื่อนเพราะว่าเธอสนิทกับเจ้าของร้านก็คือเจนไง เจนไม่พอใจหนักมาก รีบปฏิเสธว่าเคยสนิท แล้วเปิดประตูไล่ลินกลับบ้านไป ลินตามมาง้อ
เอาไดร์มาเป่าผมให้เจน
กลัวเป็นหวัด ต่างคนต่างอมยิ้มกับพฤติกรรมของกันและกัน แต่พอเจนจะไล่อีกรอบ ลินก็ทวงเรื่องจองโต๊ะอีก คืนนั้นลินขนเบียร์มาเต็มเลย แอบยืนดูเจนหน้าร้าน หวังปิดร้านแล้วจะมอมเจนให้ยอมจองโต๊ะให้ได้ แต่สุดท้ายลินดันเมาไปก่อน เห็นเจนก็ทวงถามแบบตัดพ้อว่าจะไม่สนใจกันหน่อยหรอ
ความในใจที่เก็บมานานก็พลั่งพลูออกมา ตอนแรกเจนจะไม่สนใจแล้วนะ แต่พอเห็นใบหน้าหวานปนเศร้าของลิน เจนก็ยอมอยู่เป็นเพื่อน
เจนพาลินมานั่งในร้าน ถ่ายรูปเล่นกัน จู่ๆเจนก็ถามว่าเลิกกับแฟนทำไม ลินร้องไห้ออกมาเล่าเรื่องที่โดนหักหลัง เจนเห็นเงียบๆ ลินก็เลยคิดว่าเจนไม่เชื่อ ลินลุกขึ้นมานั่งคร่อมตักเจน บอกว่าเขาอยู่กันท่านี้ แล้วก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม ลินเอามือจับหน้าอกข้างซ้ายตัวเอง บอกว่ามันเจ็บตรงนี้มากเลยเจน
เจนค่อยๆ เอามือลินออก แล้วประทับริมฝีปากของตัวเองลงไปแทนที่ สบตาถามลินว่า หายเจ็บหรือยัง
ช่วงเวลานั้นไม่มีคำพูดใด ๆ เลย
มีแค่สายตาโหยหาที่สื่อถึงกัน
แล้วทั้งสองก็จุมพิตกัน แลกสัมผัสที่นุ่มนวลต่อกัน สรุปเนื้อหามาถึงตรงนี้บอกได้คำเดียวว่า หัวใจสลายแล้วฟื้นคืนชีพเลย เราได้เห็นความเจ็บปวดของลินที่โดนหักหลังจากแฟนสาว และความเจ็บปวดที่อัดอั้นของเจนตลอด 8 ปีที่โดนทิ้งไปโดยไม่บอกลา แต่จุดพีคของตอนนี้คือการเคลียร์ปมด้วยสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นกอดปลอบใจท่ามกลางสายฝนที่เหมือนล้างทุกความเศร้า จนมาถึงจูบที่หน้าอกข้างซ้าย พร้อมคำถามที่ว่า หายเจ็บหรือยัง ที่เปลี่ยนจากแผลใจเป็นแผลรัก โอ๊ยฉันจะวูบคำถามคือ การจูบครั้งนี้มันคือการเริ่มต้นใหม่ หรือแค่การปลอบโยนที่มาพร้อมกับความเมาและอารมณ์ชั่ววูบ และความสัมพันธ์ของพวกเธอจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้จริงหรือเปล่า และนี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นที่สุดของรายการ เราจะมาดูกันว่าฉากนี้มันมีความหมายลึกซึ้งขนาดไหน ในช่วง Deep Talk Yuri วิเคราะห์ซีนรัก และปมตัวละคร ไปดูกัน
Deep Talk Yuri ที่เราจะมาเจาะลึกทุกปมทุกความสัมพันธ์ของคู่ลินเจนในตอนนี้กัน วิเคราะห์ให้ฟังแบบไม่กักเลย การพัฒนาความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นที่การวิเคราะห์หัวใจหลักของซีรีส์นั่นคือ เรือลำนี้ว่ามันแล่นไปในทิศทางไหนกันแน่ และทำไมแฟนๆ ถึงได้กรี๊ดสลบขนาดนี้ เรือลำนี้แล่นบนความเข้าใจผิด หรืออุปสรรค ต้องบอกก่อนว่าเรือลินเจนเนี่ยไม่ได้แล่นสวยๆ แต่แล่นบนพายุความเข้าใจผิด และปมรักแรกที่ถูกทอดทิ้ง อุปสรรคของเขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นอดีตล้วนๆ เจนมีความโกรธ 8 ปีที่ลินหายไปโดยไม่บอกลา ลินก็มีความเจ็บปวดจากแฟนเก่าที่หักหลัง มันเหมือนสองคนนี้เอาความเจ็บปวดมาเยียวยากัน ซึ่งเป็นวิธีที่อันตรายแต่ก็ดึงดูดใจสุดๆ เคมีที่ส่งถึงคนดู เรื่องเคมีของนักแสดงไม่ต้องพูดเยอะ มันเต็ม10ไม่หัก เคมีของลินกับเจน มันไม่ได้มาแบบหวานหยด แต่มาในรูปแบบของแรงดึงดูดทางอารมณ์ที่หนักแน่นกว่า เวลาพวกเขาสบตากัน มันไม่ใช่แค่การมองหน้า แต่มันคือการสื่อสารความคิดถึง ความผิดหวัง และความปรารถนาที่เก็บมา 8 ปีผ่านสายตาเท่านั้น ยิ่งฉากที่เจนเผยยิ้มตอนรู้ว่าลินเลิกกับแฟน หรือฉากที่ลินงอแงซบไหล่ คือการแสดงออกถึงความสบายใจที่พวกเขามีต่อกัน เคมีนี้มันทำให้คนดูรู้สึกว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน แค่มันถูกซ่อนอยู่ใต้ความโกรธเท่านั้นเอง ฉากชงที่ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสลบต้องจิกหมอนจนขาด กอดปลอบใจท่ามกลางสายฝน สัมผัสแรกที่ลินรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย เจนก็ยอมลดทิฐิลง อ้อมกอดนี้มันทรงพลัง เพราะมันคือการยอมรับความเจ็บปวดของกันและกัน เป็นการเปลี่ยนผ่านจากเพื่อนที่เกลียด มาเป็นคนที่ห่วงใยได้อย่างสมบูรณ์แบบ จูบที่หน้าอกข้างซ้าย นี่คือสุดยอดฉากชงที่ทุกคนรอคอย การจูบครั้งนี้ไม่ใช่แค่จูบ แต่คือการเยียวยาแผลใจ การที่เจนจูบตรงที่ลินบอกว่าเจ็บ มันคือการให้คำมั่นสัญญาแบบไม่มีคำพูดว่า นับจากนี้ฉันจะดูแลความรู้สึกเธอเอง และการสบตาก่อนจูบที่โหยหา อารมณ์ที่พลุ่งพล่าน คือการปะทุของรักแรกที่ถูกกดดันมานานทำให้ฉากนี้กลายเป็นจูบแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่เดือดที่สุดในตอนนี้ ความสัมพันธ์ของลินเจนในตอนนี้ คือการก้าวข้ามอดีตด้วยพลังของความผูกพันวัยเด็ก เรือแล่นด้วยความเร็วสูง แต่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ไม่ว่ายังไงแฟนๆ ก็พร้อมเปียกปอนและจมน้ำไปกับเรือลำนี้แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงความซับซ้อนของซีรีส์ GL เรื่องนี้ ต้องยกให้ปมในใจของลินกับเจนเลย มันคือการปะทะกันของความรักและความเจ็บปวดที่ถูกเก็บไว้ 8 ปี แรงจูงใจ ทำไมต้องโกรธ ทำไมต้องงอแง เรามาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนตัวละครในตอนนี้ แรงจูงใจของเจน ทำไมเจนถึงต้องโกรธลินนานขนาดนี้ เหตุผลหลักไม่ใช่แค่เรื่องที่ลินหายไป แต่เป็นเพราะลินพรากโอกาสในการสารภาพรักไปจากเจน การที่ลินจากไปโดยไม่บอกลา ทั้งที่เจนกำลังจะเอาเสื้อที่เขียนความในใจไปคืน มันทำให้เจนรู้สึกว่า ความรักของเธอถูกทอดทิ้งและไม่สำคัญ ดังนั้นความโกรธของเจนจึงเป็นกลไกป้องกันตัวเองไม่ให้กลับไปเจ็บซ้ำอีกรอบนั่นแหละ
คือแรงจูงใจหลัก
แรงจูงใจของลิน ทำไมลินถึงกลับมาแล้วงอแง ตอแยใส่เจนเหมือนเด็กๆ เพราะลินกลับมาในฐานะคนที่พ่ายแพ้ เธอเสียทั้งแฟนที่หักหลังและงาน เจนจึงเป็น safe zone เดียวที่เธอเหลืออยู่ การงอแงของลิน คือการเรียกร้องความสนใจและการยืนยันความรัก จากคนที่รู้ดีว่ารักเธอมากที่สุด แต่เธอดันทำร้ายความรู้สึกของเขาไป ปมสองปมที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของพวกเขามันชัดเจนมาก ปมรักแรกที่ถูกทอดทิ้ง ปมนี้ทำให้เจนไม่ไว้ใจลินอีกต่อไป เธอใช้ความเย็นชาและปฏิเสธทุกความช่วยเหลือ เพื่อทดสอบว่าลินจะจริงจังกับเธอแค่ไหน พอเจนรู้ว่าลินเลิกกับแฟน รอยยิ้มที่เผลอออกมาจึงไม่ใช่ความสะใจ แต่เป็นการปลดล็อกตัวเองว่า ฉันยังมีโอกาส เป็นฉากที่เผยความซับซ้อนทางอารมณ์ของเจนออกมาได้เยี่ยมมาก ปมการถูกหักหลังของลิน การถูกแฟนเก่าหักหลังส่งผลให้ลินเปราะบางสุดๆ การที่ลินบอกว่าเจ็บตรงนี้ หน้าอกข้างซ้าย มันคืออาการทางกายที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงใจ เธอไม่ได้ร้องไห้แค่เพราะเจนไม่สนใจ แต่ร้องไห้เพราะเธอไม่มีที่พึ่งแล้ว การตัดสินใจจูบกับเจนจึงเป็นการกระทำตามสัญชาตญาณเพื่อหาที่พึ่งพิงทางอารมณ์อย่างแท้จริง การแสดงเราต้องยกนิ้วให้นักแสดงคู่หลักเลยนะ การแสดงของลิน สื่อสารความเป็นคนอ่อนแอแต่พยายามเข้มแข็งออกมาได้ดีมาก โดยเฉพาะฉากร้องไห้ แล้วนั่งคร่อมตักเจนพร้อมบอกว่า เขาอยู่กันท่านี้ คือการแสดงความเปราะบางที่ผสมกับความประชดประชันได้อย่างลงตัวทำเอาคนดูรู้สึกเห็นใจและอยากปกป้อง การแสดงของเจน ความนิ่ง ความเย็นชาของเจน คือสิ่งที่หนักแน่นที่สุด การแสดงออกทางสายตาตอนที่เผลอยิ้มออกมาแล้วรีบเก็บอารมณ์ หรือตอนที่สบตาโหยหาก่อนจูบ มันสื่อถึงความอัดอั้นของคนที่ไม่กล้าสารภาพรักมานาน การแสดงของเจนทำให้อารมณ์ของผู้ชม ถูกดึงไปกับความขัดแย้งภายในของเธอตลอดเวลา ความลึกของตัวละครถูกถ่ายทอดออกมาอย่างยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ความฟิน แต่คือการเยียวยาแผลใจซึ่งกันและกัน วิเคราะห์ประเด็น GL และมิติทางสังคม ประเด็นที่ทำให้ซีรีส์ GL ยุคนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนนั่นคือ การนำเสนอความรักแบบหญิงรักหญิง ที่แทบจะไม่มีมิติทางสังคมเข้ามาแทรกแซงเลย การยอมรับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้คือ การเพิกเฉยต่อปัญหาการยอมรับจากครอบครัวหรือสังคม จนถึงตอนนี้เราแทบไม่เห็นประเด็นที่ป้าของเจน หรือน้าอ้อมจะเข้ามาตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของลินเจนเลย นี่คือแนวทางของซีรีส์ GL ยุคใหม่ที่เรียกว่า post coming out หรือ love is love คือเขาไม่ได้โฟกัสว่าความรักนี้มันแปลกหรือต้องขออนุญาตใคร แต่เขาโฟกัสไปที่ ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนล้วนๆ การนำเสนอแบบนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่า ความรักแบบ GL มันคือเรื่องปกติในสังคมแล้ว และปัญหาที่แท้จริงคือปมทางอารมณ์ของตัวละครเอง ไม่ใช่ปัญหาจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็นการก้าวข้ามกรอบเดิมๆของละคร LGBTQ ที่มักจะเน้นดราม่าเรื่องการยอมรับค่ะ ความสมจริงของความสัมพันธ์ แล้วความรักแบบ GL ในเรื่องนี้มันสมจริงและละเอียดอ่อนอย่างไร ซีรีส์แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่าแค่เพศ ปมของลินกับเจนมันคือเรื่องของรักแรกและการยุติทางอารมณ์ที่ถูกเก็บกดมา 8 ปี ความละเอียดตรงนี้คือ การสื่อสารด้วยการสัมผัส ความรักของพวกเขาสื่อสารผ่านการงอแงซบไหล่ หรือการจับมือมาอังไรผม หรือแม้แต่จูบที่หน้าอก แทนที่จะใช้คำพูด ซึ่งนี่คือการแสดงออกถึงความสนิทสนม และ comfort zone ที่มีมาตั้งแต่เด็ก และสัมผัสเหล่านี้มันหนักแน่นกว่าคำพูดใด ๆ การไม่ใช้เพศเป็นปัญหา ความขัดแย้งทุกอย่างในเรื่องเกิดจากความเข้าใจผิดและความไม่กล้าของตัวละครเอง ไม่ได้เกิดจากเพศของพวกเขาเลย ดังนั้นความรัก GL ในเรื่องนี้จึงถูกยกระดับเป็นความรักสากลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและอินได้เหมือนกันหมดค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เลือกที่จะนำเสนอความรัก GL ในมิติที่คนเท่ากัน ปัญหาคือเรื่องของหัวใจและอารมณ์ล้วนๆ ไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพทำให้การวิเคราะห์ของเราสามารถเจาะลึกไปที่ความรู้สึกของลิน และเจนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
วิเคราะห์งานสร้างและเทคนิคเบื้องหลังที่ทำให้ฉากรัก ฉากดราม่ามันทรงพลัง นั่นคืองานสร้างและองค์ประกอบทางเทคนิคที่ทีมผู้กำกับตั้งใจใส่เข้ามา ฉากและบรรยากาศ การใช้ฝนในฉากกอดปลอบใจเลยนี่ ฝนที่ตกลงมาตอนนั้นไม่ใช่แค่ฝน แต่มันคือตัวแทนของความเศร้า และความเจ็บปวดที่ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน ทั้งลินและเจน เพราะพวกเขากอดกันใต้ฝน ฝนก็ทำหน้าที่ชะล้างความโกรธของเจน และความเจ็บปวดของลินไปพร้อมๆกัน มันทำให้ฉากนั้นดูศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายของการเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ใจ นอกจากนี้การใช้แสงไฟสลัวๆในร้านของเจน ตอนที่ลินเมาแล้วคุยกัน ก็ช่วยบิวให้บรรยากาศดูเป็นส่วนตัว และเปิดเผยความในใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะ มุมกล้องและการถ่ายภาพ เรื่องนี้ทำได้ดีมากในการใช้มุมกล้องเพื่อขยี้อารมณ์ มุมกล้อง close up เน้นดวงตา เราเห็นหลายช็อตที่กล้องซูมเข้าที่ดวงตาของลินและเจน โดยเฉพาะฉากที่สบตากันก่อนจูบ จังหวะนั้นคือการให้ผู้ชมได้อ่านความคิดและความโหยหาของตัวละครผ่านสายตาอย่างชัดเจน มันเป็นเทคนิคที่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในโมเมนต์ส่วนตัวของพวกเขา การใช้ภาพความหลัง flashback ซ้อนทับ ภาพวัยเรียนที่ย้อนกลับมา ตอนที่เจนมองห้องลิน หรือตอนที่คิดถึงเสื้อนักเรียน มันถูกนำเสนอในลักษณะภาพฝัน หรือภาพจำที่ดูนุ่มนวลและมีความหม่นเล็กน้อย มันช่วยตอกย้ำว่า อดีตยังตามหลอกหลอน และเป็นที่มาของความขัดแย้งในปัจจุบัน ดนตรีประกอบ ดนตรีคือตัวบิ้วอารมณ์ชั้นดี เพลงประกอบในตอนนี้เข้ามาถูกจังหวะแบบเป๊ะๆ จังหวะที่ดนตรีถูกใส่เข้ามาในช่วงลินร้องไห้ หรือตอนที่เจนเผลอยิ้ม คือการใช้ดนตรีที่มีโทนเศร้าปนโรแมนติก ซึ่งช่วยขยายความรู้สึกเจ็บปวดและความผูกพันให้มันรุนแรงขึ้นกว่าเดิม แต่ที่พีคสุดคือฉากจูบสุดท้าย ดนตรีจะค่อยๆ เบาลงในจังหวะที่พวกเขาสบตา แต่จะค่อยๆ พีคขึ้นในจังหวะที่ริมฝีปากประสานกัน ซึ่งมันช่วยเร้าอารมณ์ให้คนดูจิกหมอน กรี๊ดสลบ และรู้สึกว่า นี่คือจุดไคลแม็กซ์ทางอารมณ์ที่รอคอยมานาน งานสร้างและองค์ประกอบทางเทคนิคของตอนนี้ ช่วยเสริมให้ทุกฉากดราม่าเป็นตำนาน และทำให้ความสัมพันธ์ของลินเจน น่าจดจำมากยิ่งขึ้นค่ะ
เรื่องจริงที่สะท้อนละคร ก่อนที่เราจะไปต่อ อยากจะชวนทุกคนมาดูว่าเรื่องราวแบบลินเจนเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงมากแค่ไหน ความสัมพันธ์แบบรักสุดท้าย My Safe Zone เนี่ย มันไม่ใช่แค่พล็อตนิยาย แต่มันสะท้อนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในกลุ่ม LGBTQ+ โดยเฉพาะผู้หญิง ที่เราเรียกว่า Safe Zone หรือ Comfort Zone ในชีวิตจริง มีคู่รักหญิงรักหญิงหลายคู่มาก ๆ ที่เริ่มต้นจากเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอด โดยเฉพาะเมื่อใครคนหนึ่งเจอความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์เดิม มีงานวิจัยและเรื่องเล่ามากมาย ที่บอกว่าความรักที่เติบโตมาจากมิตรภาพเนี่ย มันมักจะมั่นคงและยืนยาวกว่า พอทั้งคู่มีการสื่อสารและเข้าใจกันในระดับความละเอียดอ่อน แบบที่คนนอกเข้าไม่ถึง เช่นเดียวกับลิน ที่แม้จะเจ็บปวดจากเกตมา แต่เธอกลับเลือกที่จะแสดงความอ่อนแอทั้งหมดต่อเจน เพราะเธอรู้ว่าเจนคือคนที่ไม่ตัดสินเธอ และเป็นที่พักพิงเดียวที่เหลืออยู่ ความแตกต่างจากรักทั่วไป นอกจากในเชิงจิตวิทยา ความสัมพันธ์แบบหญิงรักหญิง มักจะถูกขับเคลื่อนด้วยการสื่อสารทางอารมณ์ ที่ละเอียดอ่อนมากกว่าความสัมพันธ์แบบทั่วไป เหมือนกับที่ลินกับเจนสื่อสารกันผ่านแผลใจ การถามว่าหายเจ็บหรือยัง พร้อมจูบที่หน้าอก มันจึงเป็นภาษาของ safe zone ที่ไม่มีคำพูดใด ๆ มาทดแทนได้ ดังนั้นไม่ว่าลินจะทำผิดพลาดมาแค่ไหน การที่เธอเลือกที่จะกลับมาที่ safe zone อย่างเจน มันคือการตัดสินใจที่ real มากๆในชีวิตจริง เพราะเราต่างก็ต้องการที่พักพิงสุดท้าย ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเองที่สุด จริงไหมล่ะ พอเราเข้าใจความลึกซึ้งของความเป็น safe zone แล้ว เราไปดูกันต่อดีกว่าว่า บทพูดที่เฉียบคมของเรื่องนี้ มันตอกย้ำความรู้สึก safe zone ได้กินใจขนาดไหน
วิเคราะห์บทพูดและการทิ้งปม มาถึงแง่มุมสุดท้ายที่เราจะวิเคราะห์ก่อนเข้าสู่ช่วงอ่าน Comment นั่นคือบทพูดที่กินใจ และการทิ้งปมที่ทำให้เราลงแดงรอสัปดาห์หน้า บทพูดที่เฉียบคมและไวรัล ตอนนี้มีประโยคที่เฉียบคมและมีโอกาสกลายเป็นไวรัลสูงมากๆอยู่หลายประโยคเลย ประโยคแรกทำไมต้องดีใจ นี่คือประโยคที่ตอกย้ำความเจ็บปวดและทิฐิของเจนได้ชัดที่สุด มันคือการปฏิเสธแบบเจ็บแต่จริง ที่สื่อสารไปยังลินว่า การกลับมาของเธอไม่ได้มีค่าสำหรับฉันอีกต่อไป แต่เบื้องลึกมันคือการร้องขอให้ลินพิสูจน์ตัวเองต่างหาก ประโยคที่2หายเจ็บหรือยัง ยกให้เป็นบทพูดที่ทรงพลังที่สุดของตอนนี้ มันมาพร้อมกับซีนจูบเยียวยาแผลใจ มันไม่ใช่แค่คำถามทางกายภาพ แต่เป็นการถามถึงความเจ็บปวดทั้งหมดในใจของลิน ซึ่งมันเป็นการปฏิเสธความเจ็บปวดของลิน และแทนที่ด้วยความรักของเจนในเวลาเดียวกัน เป็นบทสรุปความสัมพันธ์ที่สื่อสารด้วยสัมผัสได้ดีที่สุด ประโยคสุดท้าย ใครจะไปสัดใจที่คนเลิกกัน พร้อมกับรอยยิ้ม ประโยคนี้เป็นการปฏิเสธคำพูด แต่เผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาผ่านการแสดงออกทางสีหน้าของเจนได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ มันคือความดีใจที่ไม่กล้าแสดงออก และความโล่งใจที่คู่แข่งหายไปอย่างแท้จริงค่ะ การทิ้งปมสู่สัปดาห์หน้า แล้วตอนนี้จบลงด้วยการจูบแล้ว หมายความว่าปมทั้งหมดจบแล้วหรือยัง ตอบเลยว่าไม่ การจูบครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของปมใหม่ ที่จะสร้างความปวดหัวให้เราแน่นอน ปมที่ถูกทิ้งไว้คือ สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน พวกเขาจะพูดถึงมันยังไงเมื่อส่างเมา ลินจะเข้าใจว่านี่คือการคบกันเลยไหม และเจนจะกล้าพูดถึงสถานะที่แท้จริงหรือเปล่า ตัวละครใหม่ที่รออยู่ อย่าลืมพายเพื่อนเก่าที่ดูจะสนใจลินอยู่เหมือนกัน พายรู้ว่าลินกลับมาแล้ว และอาจจะเตรียมเดินหน้าจีบลินเต็มที่ ความสัมพันธ์ของลินเจนที่เพิ่งจูบกันไป จะเจอพายุลูกใหม่จากพายแน่นอน ปมแฟนเก่า ถึงแม้ลินจะเลิกกับเกตไปแล้ว แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเกตจะกลับมาวุ่นวายหรือเปล่า ตอนจบนี้คือการเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ และสามเศร้าในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน ใครที่คิดว่าจะฟินยาวๆ เตรียมตัวเจอคลื่นลมได้เลยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์ของซีรีส์ตอนนี้ ถ้าทุกคนรู้สึกอินไปกับฉากเหล่านี้เหมือนกัน ก็ได้เวลาไปดูกันแล้วว่า คอมเมนต์จากแฟนๆ เขาจะกรี๊ดสติแตก และตีความฉากจูบเยียวยาแผลใจนี้ว่ายังไงบ้าง ไปส่องคอมเมนต์เด็ดๆกันเลยค่ะ คอมเมนต์มุมมองต่อฉากจูบและความหวั่นใจ ฉันพยายามจะลืมไปว่า ลินเพิ่งอกหักมาแล้วกำลังเปราะบางสุดๆ และเจนฉวยโอกาสจูบที่หน้าอกเธอ พูดตรงๆว่ามันดูเป็นการ take advantage จากความอ่อนแอของคนอื่น แต่ฉันก็ยังดูต่อเพื่อซีนฟินของคู่นี้นะ ฉันหลงรักเจน ตั้งแต่ฉากจูบเยียวยาแผลใจแล้ว มันเป็นฉากที่บอกว่าเธอคือ The Safe Zone ที่แท้จริง พล็อตดูเหมือนจะเป็นการที่ลินต้องไถ่บาปจากอดีต แล้วกลับมาหาความรักที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด ฉันดูเพราะเคมีของนักแสดงเลย ลีน่า หมิว มีเคมีที่ยอดเยี่ยมมากๆ ฉันพร้อมดูต่อไป แม้ว่าพล็อตมันจะไม่ได้แปลกใหม่ แต่ฉันก็อยากสนับสนุนการนำเสนอความรักแบบ GL ให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ การตีความซีนเด่น และพลังงานของตัวละคร ตอนลินร้องไห้แล้วบอกว่า มันเจ็บตรงนี้เนี่ย ฉันรู้สึกเจ็บปวดไปกับเธอเลย การแสดงออกถึงความบอบช้ำทางจิตใจ มันทรงพลังมาก ฉันอยากจะกระโดดเข้าไปกอดลินเองเลย เป็นอีกเรื่องที่ไม่ได้เน้นดราม่าการยอมรับจากสังคมเลย เยี่ยมมาก มันทำให้เราโฟกัสแค่ปมความรักของคนสองคนจริง ๆ ฉันชอบแนวคิดแบบ Love is Love ของซีรีส์ไทยยุคนี้ คอมเมนต์ การทิ้งปม และบทสรุป นี่มันคือความรักแบบ unrequited love ที่กลายเป็น best friends to lovers ที่ฉันชอบที่สุดเลย นี่มันคือยาเสพติดของชาติชัดๆ ฉันลงแดงรอสัปดาห์หน้าแล้ว การตัดต่อและเสียงดนตรีบางจังหวะดูแปลกๆ ไปไหนนะ มีฉากที่ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขากำลังอยู่ที่ร้านของเจน หรือที่บ้านกันแน่ แต่โชคดีที่เคมีของลีน่าหมิวมันดีมาก จนกลบข้อบกพร่องเล็กน้อยเหล่านี้ไปได้หมดเลย ฉันมาดูเพราะเคยเห็นลีน่าในละครเรื่องอื่น แล้วก็ชอบหมิว พวกเขามีเคมีที่ดีจริง ๆ ฉันหวังว่าจะให้บทสรุปที่สวยงามกับพวกเขา ไม่ใช่แค่ขายฟินแล้วทิ้งปมไว้นะ จบด้วยจูบแบบนี้ฉันก็ดีใจนะ แต่ใจหนึ่งก็แอบคิดว่า เจนฉวยโอกาสตอนลินเมาหรือเปล่า หวังว่าตอนหน้าจะมีการเคลียร์กันแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่เพราะอารมณ์ชั่ววูบนะ คอมเมนต์เด่นเรื่องเคมี และฉากจูบเยียวยา ยอมรับว่ามาดูเพราะฉากจูบที่หน้าอกข้างซ้ายเลย ทีมงานรู้ว่าแฟนๆ ต้องการอะไร มันคือการเยียวยาแผลใจที่โคตรโรแมนติก ไม่ใช่จูบเพราะรักอย่างเดียว แต่มันคือการซ่อมแซมความรู้สึกจริง ๆ เคมีของลินกับเจนคือแรงมากจนน่าตกใจ สายตาที่มองกันมันคือความรักที่เก็บมา 8 ปีจริง ๆ ยิ่งฉากที่เจนเมาถึงเสื้อนักเรียน แล้วตัดภาพกลับไปนะ คือบิวได้ถึงใจคนดูมาก ฉันเป็นคนหนึ่งที่อินกับความสัมพันธ์แบบ safe zone มากนะ การที่เจนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของลินเสมอ มันทำให้ฉันเชื่อว่า ความรักครั้งนี้มันมั่นคงกว่าความรักเก่าๆแน่นอน ตอนเจนเผยยิ้มออกมาแล้วรีบเก็บอาการทันทีที่รู้ว่าลินเลิกกับแฟน คือเป็นตัวละครที่ซับซ้อนมาก มันแสดงให้เห็นว่าความรักของเขาคือของจริง แต่ความน้อยใจก็จริงเหมือนกัน นักแสดงเล่นดีเกินไปแล้ว คอมเมนต์เด่น บทพูดที่กินใจ และความรู้สึกส่วนตัว ใครไม่โดนประโยคว่า หายเจ็บหรือยังคือใจแข็งมากนะ ฉันนี่ร้องไห้เลย บทมันกินใจเกินไปแล้ว มันคือประโยคที่เจนเก็บมานานเพื่อรอที่จะพูดมันในจังหวะที่เหมาะสม ฉันรู้สึกเหมือนได้เห็นตัวเองอยู่ในวัยเด็กเลยนะ ปมรักแรกที่กลัวไม่กล้าบอกรัก สุดท้ายก็ต้องเสียเขาไปเพราะความไม่กล้าของตัวเอง มัน real มาก ซีรีส์ GL เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความฟินนะ แต่เป็นบทเรียน การแสดงของนักแสดงคือแบกเรื่องไว้เลย โดยเฉพาะฉากที่ลินร้องไห้ บนตักเจน มันเศร้าและเจ็บปวดมาก ฉันให้คะแนนการแสดงตอนนี้เต็ม 100 เลย คอมเมนต์เด่นเรื่องงานสร้างและการทิ้งปม ทีมงานทำดีมาก ฉากฝนตกคือที่สุดของความดราม่า การใช้ฝนมาล้างความโกรธของเจนคือสมบูรณ์แบบ รู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยอารมณ์ไปพร้อมกับตัวละครเลย เตรียมลงเรือลำนี้เต็มตัวนะ แต่ขอเตือนนะ พวกเขาเพิ่งจูบกัน ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องพายเลย สัปดาห์หน้าน่าจะเข้าสู่โหมดรักสามเศร้าและแน่ๆ ฉันกลัวพายจะมาเป็นอุปสรรค เป็นยังไงกันบ้างทุกคน คอมเมนต์จากแฟนๆ พวกเขามองเห็นทั้งความโรแมนติก สุดใจ และความน่าเป็นห่วงของความสัมพันธ์ลินเจน ที่เกิดในช่วงเวลาที่เปราะบาง แม้จะมีบางความคิดเห็นที่วิจารณ์เรื่องพล็อตว่าซ้ำซาก แต่ทุกคนก็ยอมรับว่าเคมีและการแสดงของนักแสดงหลัก คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกคนพร้อมจะลงเรือลำนี้ ไปจนถึง safe zone อย่างแน่นอน สำหรับใครที่ยัง move on จากฉากจูบไม่ได้ และกำลังลงแดงรอสัปดาห์หน้า ก็มาร่วมพูดคุยใต้คลิปนี้กันต่อได้เลยนะคะ ว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของลินเจนหลังจากนี้จะไปในทิศทางไหน และคุณคิดว่าพายจะมาเป็นอุปสรรคสำคัญหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AvaaLes กับ Deep Talk Yuri
และคอมเมนต์ที่เดือดกว่าในสัปดาห์หน้า
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่
ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดี